ซึ่งที่ประเทศอังกฤษนะคะก็สอนให้เขาเนี่ยกล้าที่จะพูดมากยิ่งขึ้น หลังจากที่เขาเรียนจบนะคะ เขาก็ได้ไปทำงานต่อที่แอฟริกาใต้ ซึ่งช่วงเวลานี้แหละค่ะที่สำคัญกับชีวิตของคานธีเป็นอย่างมาก เนื่องด้วยตอนนั้นเนี่ยจักรวรรดิอังกฤษยังปกครองแอฟริกาใต้และอินเดียอยู่ แน่นอนค่ะว่าการที่เขาเนี่ยเป็นคนอินเดียที่อยู่ในแอฟริกาใต้ ส่งผลให้เขาเนี่ยได้รับการปฏิบัติอย่างไม่เป็นธรรมค่ะทุกคน เช่น คนอังกฤษเนี่ยจะไม่ยอมให้เขานั่งบนรถไฟร่วมกับคนอื่น หรือว่าพวกคนผิวขาวเลยนะคะ และยังมีการจดบันทึกไว้ว่าเหตุการณ์เนี่ยมันรุนแรงถึงขั้นที่ว่ากระเป๋าสัมภาระของคานธีนะคะ ถูกโยนออกจากรถไฟค่ะทุกคน ซึ่งคานธีเนี่ยจะต้องเผชิญหน้ากับการเลือกปฏิบัติและทวีความรุนแรงขึ้นทุกที จนกลายเป็นคำถามในใจของคานธีว่าทำไมเนี่ยเขาจะต้องโดนกระทำอย่างนี้เพียงเพราะว่าเขาเนี่ยเป็นคนอินเดียด้วย หลังจากนั้นมาคานธีเนี่ยก็เดินหน้าเลยค่ะทุกคน เดินหน้าเรียกร้องสิทธิให้คนอินเดียหลายต่อหลายปี จนเขาเนี่ยกลายเป็นคนที่มีชื่อเสียงมากขึ้นเรื่อยๆ